สวัสดีครับวันนี้พบกับผมบักอ้าย Channel นะครับ วันนี้นะครับมากินข้าวป่านะครับ มาหากินข้าวป่านะครับ ว่าจะ หาอะไรย่างนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูหาอะไรย่างก่อนนะครับมีหลายตัวอยู่นะครับ วันนี้มาบ้านสวนพี่ชายนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นเถียงนาเป็นที่ เซาเมื่อยเซาพักนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับบริเวณบ้านนะครับ นี่นะครับ ต้นไม้ก็เพิ่ง ต้นไม้ก็เพิ่งมาปลูกนะครับ นี่มานี่นะครับ ของย่างนะครับก็ มีหลายตัวนะครับนี่นะครับ ของปิ้งของย่างนะครับ นี่ นี่ครับผม ตรงนู้นก็เป็นเป็ดเทพนะครับ อันนี้เป็นเป็ดปักกิ่งหรือเป็ดอะไรไม่รู้นะครับ
อ๋อ
นี่นะครับ มีสระหลังบ้านนะครับเลี้ยงปลานะครับ ตอนนี้มันหน้าแล้งนะครับผม
หน้าแล้ง หน้าฝนจะเขียว
ต้นไม้นี่ก็น่าจะปลูกได้ประมาณสักสี่ห้าปีต้นเล็กๆแม่นวะ
ฮะ
สี่ห้าปีเนาะต้นพวกต้นไม้พวกนี้เนาะ
สี่ปี
สี่ปีเนี่ยครับต้นไม้จากดินนานะครับ
ปี
มาปลูกต้นไม้นะครับมีต้น ดอกแคนะครับนี่ เอาไปใส่นึ่งปงนึ่งปลานะครับ แล้วก็มีต้นมะขามหวานนะครับ มีต้นมะขามหวาน
ช่วงนี้ไม่ค่อยเขียวฤดูฝนจะเขียว
อืม นี่นะครับบรรยากาศครับผม
อ๋ออ๋อ
นี่ครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ตามศาสตร์นะครับเลี้ยงปลานะครับ นี่นะครับ ทำนาบ้างเล็กน้อยนะครับ
แต่ตรงกลาง
อันนี้ต้น ต้นผงชูรส นะครับหรือว่าเขาเรียกคะน้าเม็กซิโกหรือเปล่า
คณะชายา
นี่นะครับ
คณะชายา
บรรยากาศยาม ยามเย็น
ยามเย็น
นะครับ
ไปไว้ใส่เงาบัน
ที่อำเภอท่าอุเทนนะครับจังหวัดนครพนมนะครับ นู่นครับผมเจ้ารถตู้โมก้าครับ พาเข้ามานะครับ แต่ก่อนนะครับตอนมาใหม่ๆนะครับ นี่นะครับ ปลูกข้าวด้วยแล้วก็เลี้ยงปลาด้วยนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ บรรยากาศ ค่ำคืนนะครับ นี่ครับ กำลัง
ธรรมชาติไม่มีไฟ
ครับผมใส่ โซลาร์เซลล์นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ นี่ครับ ที่นั่งจิ๊บเรานะครับ นี่ครับผม นี่ครับ
ไปบ้าน
เมนูเราจะมีตำแตงนะครับวันนี้กับย่างไส้นะครับ กึบก่อนแก้คาวนะครับ
แก้ข้าวไม่มี มีเหม็นข้าว นิดหน่อยพอเป็นกระใส
เป็นไงครับบรรยากาศพี่น้อง ตะวันตกดินนะครับ
ถึงหกโมงนี่เนาะมันบอก
อืม
โอ้ยเห็นบอก คำเดียว
สวยมากเลยครับ
แต่เป็นย่ามไอไอไอ ใกล้ไอ้สิบหาคำโอ้ย แสงจันทร์
ไฟก็จะสลัวสลัวนะครับ เพราะว่าเราไม่ใช่ไฟบ้านนะครับ เราเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับชาร์จลงแบตนะครับ เดี๋ยวมาอีกสองสามปีหน้านี่เป็นป่าเลยนะครับ ต้นไม้ใหญ่เลยครับ มารอบหน้า แต่ก่อนเป็น นานะครับเป็นทุ่งนานะครับไม่มีไม่มีต้นไม้เลยนะครับ พี่เขาออกจากชีวิตเมืองกรุงนะครับมาอยู่นี่นะครับ มาทำให้เป็นบ้านสวนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรา ตอนนี้ก็ เห็นกับข้าวแล้วกันแล้ว อันนี้ย่างใส่นะครับนี่ย่างใส่ครับ
แซ่บ
ย่างใส่อันนี้คือเจ้าของนานะครับนี่นะครับ ด็อกเตอร์เกาะนะครับ
ว้ายคือบ้านนั่น
ตำหมักแตงบ้านเฮาครับตำหมักแตง
มากินน้ำกันเด้อ อืม
สมพักเลยพี่น้องสมพักครับนี่
โอ้ อืม อืม
นี่ครับบรรยากาศครับ
โอ
ทง้ไฮทงหน้าครับ
สุดยอดแล้วมาหา หาบ่ได้แล้วเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวต่อไปเพิ่นสิเฮ็ดเป็นนั้นโคกหนองนา
แมน
เพิ่นสิเฮ็ดเป็นโคกหนองนานะครับ
เออ ที่ไอ้เฮ็ดระเบียง
ก็น้ำร่องครับตอนนี้น้ำร่องครับ
อืม
อืม เอ
มานั่ง้กินน้ำกันปลาอหย่างกันหลายโอ้
ย หาหาหาเนี่ย แก้ข้าวกัน
อืม ข้าวก่อนเลย
อืม อืมครับ
เอา เอาข้าวเจ้าวะ
อืม
นะไม่เอา
เออข้าวเจ้าข้าวเจ้าเจ้า
ไม่เอาอิ่มละ
ฮะ
อืม
อ่ะกินตอนเย็นแล้ว
บ่เอาจังหน่อยเนี่ย
อืม
ตักข้าวเจ้าเหรอเจ้า กินข้าวเจ้า
กินข้าวตอน
ข้าวมันเยอะอืม
นี่
อืมว่า <laughs> อืมจกข้าวเหนียว
เนี่ย คนเนี้ยครับ
หวาน อืม ของแซ่บอืมของแซ่บตำหมักแตง
ย่างไส้ อืม ตำจาง
อืม อืม
อือหือ ครับ บรรยากาศตรงไงตรงหน้ามันก็บ่เห็นแล้วล่ะครับมันมืดแล้ว นะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะครับ
อืม
ก็ นี่แหละครับบรรยากาศ
อืม
กินน้ำไห้น้ำหน้า
อืม
อันนี้มาดามนะครับ มาดามอ้อมนะครับ
<laughs> มาดามห้อง
ก็นั่งกินกันนะครับ
อืม เห็นแล้วก็ได้
ซุ้มกันนะครับ อืม
จะลองกิน
อืม
อืมซิมมือ เอาหมักแตงแน่
อืม
เอาข้าวเจ้า
อีกเมนูนะครับ นี่ครับ ไข่ครับอือหือเป็นเมนูที่แบบ อืม อืมฟังเสียงกรอบไหม
อืมปอบขนาดว่าได้กิน
อืม ไม่ใช่ไข่นะ <laughs> ขนมเกี๊ยบกุ้ง อืมอืมกรอบไหมอืม
เอา
อืม
สมุนนี่ โอ้มันนั่ง
อืม
รอกิน
ตั้งหนาวุดอ่ะเห็นบ่
อืม อืมอืม
ว่า
อืม นะครับ บรรยากาศให้หน้าสวนนะครับ
อืม อ่า คือดังเลยเนาะ
โทษและโทษได้เป็นหมอแล้ว คุณ
มอง มองทั่ว
น้ำลายยืด
ชอบเขาเก็บอ่ะ
กินหมดทุกอย่าง
อืม
ไป
บรรยากาศกินอยู่ให้อยู่หน้านะครับ
เดี๋ยว
ย่างใส่
ว่าใส่หัวอยู่ใส่เจ้า
ไข่
แล้วแล้วไฟอยู่หัวอยู่ใส่
อืมไปเอาตะกรุดมาให้
ใส่นะครับ
อืมอย่าถามเด้อว่ากุญแจอยู่ใส่อีก
ตายก่อน
ไข่ทอด
อืม อืม โอ้ยางกู อืม
เมื่อนี้ก็ กินบรรยากาศนะครับอยู่หน้าอยู่ให้
ยางต้องคัดล้างพ่วม
เฮาสำนี่เนาะ พบกันคลิปหน้านะครับ ผู้ใดเห็นคลิปก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับมีความสุขความเจริญนะครับ ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ทาง YouTube นะครับบักอ้าย Channel นะครับเพจ Facebook นะครับ รถตู้โมก้านะครับ มื้อนี้ก็ขอจากไปนะครับสวัสดีครับ